2วิธีสำหรับคนกรีดยาง มือใหม่และมืออาชีพ2วิธีที่จะบอกวันนี้ก็คือ วิธีการกรีดแบบลอกขี้หน้า และก็ไม่ต้องลอกขี้หน้า หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องลอกขี้หน้าด้วยสำหรับหนุ่มทองแดงจะบอก FC ที่เป็นมือใหม่ วิธีการกรีดลอกขี้หน้าก็คือวิธีการที่จะทำให้มองเห็นหน้ายางได้ดีนั่นเองครับผมจิกหลังลอกขี้เส้น ลอกเสร็จแล้วก็ทำการกรีดกันได้เลยครับผม ข้อดีสำหรับมือใหม่ก็คือจะกรีดได้เห็น แบบชัดเจน ไม่กรีดบาดยางออกดี ความหนาของการกรีดจะได้เสมอกันนั่นเองครับผม แล้วสำหรับมืออาชีพล่ะ เรา ไม่จำเป็นต้องลอกขี้หน้าหรือ ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนที่เป็นมืออาชีพก็ยังกรีดแบบลอกขี้หน้าอยู่ แต่สำหรับหลายหลายคนที่ชำนาญแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องลอกขี้หน้าครับผม มันจะได้เร็วยิ่งขึ้นครับผม
กระตุกมีดและก็ยางออกดี โดยไม่ต้องลอกหน้า จิกหลัง จิกหลังเพื่อสร้างแนว และก็ทำการ กรีด แบบออกนอกต้นยางแบบนี้เลยครับผม และก็จิกอีกครั้งหนึ่ง ดูการไหลของยางเห็นไหม ยางจะไหลออกดีมากเลย กรีดจะนิ่มมากเมื่อมีดคม หน้ายางจะสวย หน้ายางจะเรียบ นี่ก็คือการกรีดยางที่ ทำให้ยางออกดีและก็ไหลนานครับผม เห็นไหม ถ้าเราไม่ลอกหน้าขี้ยางก็จะเป็นพวงดีแบบนี้เลย และก็ไม่หนาด้วย
เราก็มาสรุปกันลอกขี้หน้ากับไม่ลอกขี้หน้า ข้อดีก็คือกรีดได้สวยในการลอกขี้หน้าครับผม แต่ทำให้ช้า และข้อดีสำหรับการกรีดไม่ลอกขี้หน้าก็คือทำให้เร็ว แต่สำหรับการออกของน้ำยางก็จะออกเหมือนกันครับผม ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละคนครับ แต่ถ้าตอนนี้พี่น้องประสบปัญหายางไม่ออกกรีดก็ยากหน้าก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ต้นก็เล็กยางก็ไม่ค่อยออกอย่าลืมนะครับผมปุ๋ยน้ำคนขี่ม้าช่วยท่านได้ติดต่อหนุ่มทองแดงมาโดยตรงเลยครับผม